สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสภาความคิดครับ วันนี้อยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราเริ่มรายการด้วยบทเพลงวันเวลาของน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญครับ เอาเรื่องวันเวลามาตั้งต้นนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะนับถอยหลังกันครับ นับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้กับเลือกตั้งทั่วประเทศที่กำหนดไว้ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมครับเดี๋ยวประมวลข้อเท็จจริง ประมวลข้อมูลต่างๆกันหน่อยครับ เพื่อจะนับถอยหลังไปสู่การตัดสินใจเพื่อเลือกตัวแทนที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยของเรานะครับ ช่วงสองรายการวันนี้สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยนะครับ ช่วงแรกเอาเรื่องสำคัญดีๆ มาฝากคุณผู้ฟังเรื่องของสุขภาพครับ เรื่องของ 3 โรคยอดฮิตในวัยทำงานที่สามารถแก้กันด้วยศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนะครับนี่เป็นเรื่องราวของโรคฮิต 3 โรคนะครับ ก็จะมีออฟฟิศซินโดรมโรคเครียด โรคอ้วนนี่เป็น 3 โรคสำคัญที่เราสามารถใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับ ทั้งนวดประคบทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยในการแก้ไขได้นะครับ คุณหมอขวัญชัยวิสิทธานนท์รองอธิบดีกรมแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ บอกว่าปัญหาทางสุขภาพเนี่ยนะครับในวัยทำงานมีโรคยอดฮิตอยู่ 3 โรค ซึ่งสามารถจะใช้ศาสตร์แพทย์แผนไทยช่วยได้นะครับ 1. โรคออฟฟิศซินโดรมครับโรคนี้เนี่ยนะครับคือเกิดจากอยู่ในอิริยาบถเดิมเนี่ยเป็นเวลานานๆแล้วสามารถบรรเทาได้ด้วยการนวดรักษาประคบสมุนไพรกระตุ้นแล้วก็ปรับสมดุลของระบบไหลเวียนเลือดลมให้สะดวกกล้ามเนื้อคลายตัวหรือว่าใช้น้ำมันไพลน้ำมันยาหม่องไพลเนี่ยนะครับถูนวด เพื่อที่จะคลายกล้ามเนื้อเพื่อที่จะบรรเทาปวดและอักเสบนะครับแต่ว่าต้องใช้หลังจากอักเสบแล้ว 48 ชั่วโมงนะครับหรือสามารถใช้ยาเถาวัลย์เปรียงเนี่ยแหละครับยานี้อยู่ในบัญชียาหลักของชาตินะครับมีฤทธิ์ในการบรรเทาอาการปวดลดการอักเสบของกล้ามเนื้อผลศึกษาวิจัยเนี่ยพบว่าสามารถช่วยได้เช่นเดียวกับยาแก้อักเสบแผนปัจจุบันเลยนะครับและที่สำคัญคือไม่ก่อให้เกิดความเป็นพิษไม่มีการเปลี่ยนแปลงของผลเลือดทางห้องปฏิบัติการครับอันนี้ออฟฟิศซินโดรมนะโรคที่2ก็คือโรคเครียดครับโรคเครียดเนี่ยนะครับมักกระทบโดยตรงทั้งต่อร่างกายและก็จิตใจทำให้นอนไม่หลับวิงเวียนศีรษะความดันโลหิตสูงนะครับศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเขาจะใช้กลิ่นหรือสุคนธบำบัด ในการบรรเทานะครับก็คือใช้สมุนไพรที่มีรสหอมเย็นเช่นมะลิจำปีจำปากระดังงาเนี่ยนะครับนำมาวางไว้ใกล้ที่นอนจะช่วยให้ผ่อนคลายปรับอารมณ์ให้เป็นปกติแล้วก็หลับสบายหรือจะใช้ยาหอมเทพจิตชงดื่มช่วยบำรุงหัวใจแก้หน้ามืดตาลายวิงเวียนศีรษะนอนหลับสบายก็ได้หรือใช้การนวดนะครับหรือการอบสมุนไพรในการกระตุ้นระบบทางเดินหายใจเพิ่มการไหลเวียนโลหิตผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายความตึงเครียดแล้วก็ช่วยให้นอนหลับสบายลดอาการปวดศีรษะบำรุงผิวพรรณด้วยนะครับ โรคที่3ก็คือโรคอ้วนครับ โรคอ้วนมักจะเกิดจากพฤติกรรมการเลือกรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมขาดการออกกำลังกายส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้หลายอย่างเช่นเบาหวานโรคหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับเขาจะใช้สมุนไพรรสร้อนนะครับพวกข่ากระเพราขิงตะไคร้เนี่ยนะครับเขาไปช่วยเพิ่มการเผาผลาญร่างกายลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อแต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกแป้งน้ำตาลและไขมันสูงครับแล้วก็เลือกรับประทานอาหารอย่างเหมาะสมปริมาณที่พอดีกับความต้องการของร่างกายออกกำลังกายเป็นประจำนะครับอาจจะใช้ท่าฤาษีดัดตนเนี่ยเพื่อทำให้ร่างกายตื่นตัวแข็งแรงระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นแล้วก็เป็นการต่อต้านโรคด้วยนะครับแล้วก็บำรุงรักษาสุขภาพให้มีอายุยืนยาวช่วยสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ คุณหมอขวัญชัยบอกครับว่าวัยทำงานเนี่ยต้องดูเรื่องของสุขภาพแล้วก็อย่าลืมไปตรวจสุขภาพคัดกรองโรคประจำปีตรวจสอบความผิดปกติของร่างกายให้เป็นประจำครับดูแลสุขภาพของตนเองด้วยการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอหาเวลาพักผ่อนทั้งร่างกายและก็จิตใจที่สำคัญคือออกกำลังกายเป็นประจำจะทำให้ร่างกายแข็งแรงปราศจากปัญหาทางสุขภาพนะครับนี่เป็นการใช้ศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเข้ามาช่วยใน3โรคสำคัญที่มักเป็นโรคยอดฮิตของวัยทำงานครับ ต่อเนื่องกันครับเอาเรื่องของวิตามินมาฝากคุณผู้ฟังครับวิตามินตัวไหนที่กินแล้วเสริมดีวิตามินตัวไหนที่ขาดแล้วจะทำให้ร่างกายป่วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เอามาฝากคุณผู้ฟังครับ วิตามินก็คือสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องมีในปริมาณน้อยแต่ว่าไม่สามารถขาดได้ครับเพราะว่าหน้าที่ของวิตามินก็คือทำให้เซลล์ในร่างกายทำงานได้เป็นปกติการขาดวิตามินทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานผิดปกติแล้วก็เกิดโรคต่างๆได้นะครับร่างกายนะครับคุณผู้ฟังครับไม่ได้ต้องการวิตามินในปริมาณมากแต่ว่าต้องการทุกวันโดยคนส่วนใหญ่ที่ทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนทั้ง5หมู่เนี่ยนะครับมักจะได้รับวิตามินที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านใดที่ไม่มีอาจจะต้องเสริมกันครับ วิตามินใดที่ร่างกายไม่ควรขาดอย่างยิ่งนะครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับหนึ่งก็คือวิตามินซีวิตามินซีนี่จะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารป้องกันเลือดออกตามไรฟันทำให้แผลหายเร็วอาหารที่มีวิตามินซีสูงก็คือพวกบรอกโคลีมันฝรั่งพริกหวานผักโขมมะละกอมะม่วงสตรอเบอรี่ฝรั่งส้มเหล่านี้เป็นต้น 2ก็คือวิตามินดีครับช่วยในการดูดซึมแคลเซียมแล้วก็ป้องกันโรคที่เกี่ยวกับกระดูกนะครับปกติร่างกายสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้เมื่อได้รับแสงแดดนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับแสงแดดร่างกายอาจจะสร้างวิตามินดีได้ไม่เพียงพอฉะนั้นควรรับประทานอาหารเสริมจำพวกธัญพืชพวกเห็ดเหล่านี้เป็นต้นและดื่มนมครับเพื่อเสริมวิตามินดีเป็นประจำนะครับ 3ครับวิตามิน A ครับวิตามิน A จะช่วยรักษาสายตาของผู้สูงวัยไม่ให้เสื่อมสภาพเร็วช่วยการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อและระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็เรื่องของแหล่งของวิตามิน A ในอาหารเนี่ยนะครับก็จะหาทานได้จากผักโขมแครอทมันเทศฟักทองมะละกอมะม่วงสุกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ4คือวิตามิน E เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายไม่ให้ถูกทำลายวิตามิน E จะพบมากในอะโวคาโดถั่วต่างๆเมล็ดทานตะวันเนยถั่วงาแล้วก็น้ำมันสำหรับปรุงอาหารทุกชนิดนะครับ ถัดมาครับแคลเซียมอันนี้จะช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนแล้วก็สร้างมวลกระดูกให้มีความหนาแน่นครับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับต้องการแคลเซียมอย่างน้อยวันละ 1,000 มิลลิกรัมอาหารที่เป็นแหล่งของแคลเซียมก็คือนมถั่วเหลืองแล้วก็พวกนมสดนะครับผลิตภัณฑ์จากนมเช่นโยเกิร์ตนมเปรี้ยวไม่หวานจัดถั่วเหลืองผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองฟองเต้าหู้ปลาตัวเล็กที่รับประทานได้ทั้งกระดูกรวมไปถึงผักใบเขียวเข้มผักสีส้มเช่นคะน้ากวางตุ้งตำลึงใบยอฟักทองแครอทเหล่านี้เป็นต้นก็จะช่วยเพิ่มแคลเซียมนะครับ เสริมวิตามินกับร่างกายอย่างไรให้ได้ประโยชน์ครับอันนี้เป็นข้อมูลเอามาฝากคุณผู้ฟังเช่นกันครับในความเป็นจริงแล้วนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะได้รับวิตามินและแร่ธาตุไม่ครบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตแบบไหนก็ตามครับบวกกับเรื่องของการกระบวนการในการทำอาหารระหว่างทางที่มันอาจจะทำให้สูญเสียสารอาหารบางอย่างไปได้นะครับดังนั้นวิธีเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่มีประสิทธิภาพจึงมักจะมาจาก3แหล่งหลักๆนะครับหนึ่งคือผักและผลไม้ครับอย่างที่เรียนผู้ฟังก็คือผักโขมพริกหวานมันฝรั่งมะละกอสตรอเบอรี่ฝรั่งส้มและถั่วต่างๆนะครับแล้วก็การรับประทานพวกวิตามินเสริมแร่ธาตุเสริมอันนี้ก็เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่มีเวลาดูแลตัวเองน้อยนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือวิตามินจากธรรมชาติครับเช่นการออกไปรับวิตามินดีฟรีๆเลยนะผ่านแสงแดดนะครับช่วงแดดอ่อนๆช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างนี้เป็นการเพิ่มระดับวิตามินดีให้กับร่างกายสามารถทำได้ทุกวันด้วยนะครับรวมไปถึงการเดินเหยียบหญ้าในตอนเช้าก็สามารถช่วยกระตุ้นความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็รับอากาศบริสุทธิ์ไปในตัวอีกด้วยนะครับ ผลเสียก็มีครับวิตามินถ้ารับมากไปเนี่ยนะครับก็จะมีผลเสียเช่นกันครับคือถึงแม้ว่าวิตามินจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าได้รับเกินขนาดมากเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ด้วยเช่นกันครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือการทานอาหารเสริมหลายๆอย่างอาจจะทำให้ได้รับวิตามินแล้วก็แร่ธาตุซ้ำกันจนเกินขนาดครับเช่นได้รับธาตุเหล็กมากเกินไปก็จะเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจได้รับวิตามินเอมากเกินไปก็จะเป็นพิษต่อตับเหล่านี้เป็นต้นนะครับการได้รับแร่ธาตุบางอย่างมากเกินไปจะไปรบกวนการดูดซึมของแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งด้วยนะครับก็จะทำให้ตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งเกินไม่สมดุลเนี่ยแหละครับรวมไปถึงการทานสารสกัดจากพืชบางชนิดในปริมาณมากเป็นเวลานานก็อาจจะเกิดปัญหาต่อตับและไตด้วยนะครับเรียนคุณฟังง่ายๆก็คืออะไรที่มันมากเกินไปอะไรที่มันน้อยเกินไปไม่สมดุลไม่พอดีไม่ดีทั้งนั้นแหละครับเอาเป็นว่าจัดสรรเรื่องเหล่านี้ให้พอดีแล้วกันนะครับ ไปต่อกันที่ประชารัฐพัฒนาชาติครับ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของใยตาลครับคุณผู้ฟังครับใยตาลเนี่ยไม่ใช่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับเขามีการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มหัตถกรรมใยตาลที่สทิงพระครับที่สทิงพระเนี่ยเขารวมกลุ่มกันแล้วเขาใช้ชื่อว่า Node ทิ้งครับน่าสนใจจริงๆโหนดมาคือเรื่องของโหนดเนี่ยแหละนะแล้วก็ทิ้งก็คือของที่เหลือใช้เนี่ยแหละครับเอามาใช้ประโยชน์เป็นเส้นใยตาลโตนดครับเป็นอย่างไรทำอะไรแล้วใช้ประโยชน์อย่างไรครับต้องสนทนากับท่านนี้ครับคุณบัณฑิตหนูเพชรครับหนึ่งในสมาชิกกลุ่มหัตถกรรมใยตาลสทิงพระจังหวัดสงขลาครับคุณลุงบัณฑิตอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับลุงบัณฑิตหนูเพชรครับ
สวัสดีครับผมดูข้อมูลแล้วทึ่งจริงๆคุณลุงคือ ตาลโตนดเขาเอาเส้นใยมาทำอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะทีเดียวเหมือนกันครับคุณลุงครับจุดเริ่มต้นก่อนที่ผมจะไปถึงชื่อนะคือทำไมต้องโหนดทิ้งอย่างไรผมต้องเริ่มต้นก่อนว่า มันเริ่มต้นมายังไงไปยังไงครับถึงมาดูเรื่องของการทำหัตถกรรมเรื่องของเส้นใยตาลที่เอามาใช้ประโยชน์เนี่ยครับ
คือจริงๆแล้วตัวเส้นใยตาลเนี่ยครับ
ครับ
เราทำกันมาก่อนแล้วคือชาวบ้านก็ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่า
อืมอืม
ในพื้นที่ของภาคสมุทรสถิงพระที่จังหวัดสงขลา
อ่ะ
มันจะมีต้นตาลโตนดเยอะมากเป็นล้านล้านต้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิถีชีวิตของชุมชนนี้แหละเขาก็เอาเส้นใยตัวเนี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
มาทำ เชือกบ้างมาทำเครื่องมือจักสานคือมาทำเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
อื มคือเขาใช้กันมาก่อน
จนเรามาเริ่มทำกระเป๋าครับ
คือสำหรับผมเนี่ยนะคนกรุงเทพเลยคนที่แบบไม่ได้คุ้นชินเราก็จะรู้จักตาลโตนดคือลูกตาลเนาะน้ำตาลเนาะ ก็คือเอามาทานกันเราไม่รู้ว่าเอ้ยมันเอาไปทำเส้นยงเส้นใยอะไรแล้วมาทำเป็นโอ้โหถักทอเป็นกระเป๋าสวยงามเลยนะ
ใช่
เราไม่รู้มาก่อนเลยแต่ชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์มาก่อน ใช่ไหมครับคุณลุงครับ
ครับ
ทีนี้พอเราใช้ประโยชน์มันเราเอามาทำเชือกทำอะไรแล้วไปยังไงมายังไงครับมาถึงกลายมาเป็นสินค้าหัตถกรรมหลายแบบเลยกระเป๋าสวยๆงามๆเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
คือ ครับคือจริงๆมันเริ่มตั้งแต่สมัยสงครามโลกอ่ะ
ครับ
คือลุงก็จำไม่ได้ก็ไม่ทันแต่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเมื่อทางญี่ปุ่นยกกองทัพเรือมาตั้งที่สงขลา
อ่าอ่า
ก็มาเกณฑ์ชาวบ้านเนี่ยตีเส้นใยตาลตัวนี้ไปทำเชือกผูกเรือรบญี่ปุ่นเนี่ย้
โอ มันแข็งแรงขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ไหมแสดงว่ามันทนมันอยู่ในน้ำได้มันทนมาก
อ๋อ
แล้วครับ
ครับ
แล้วต่อมาเมื่อปี 2518 มันมีคนญี่ปุ่นตามมาคืออาจจะเป็นรุ่นลูกอะครับ
อ่าฮะ
ตามมาหายายตาลไง
ครับ
ก็มาเจอคุณลุงตอนนั้นคุณลุงก็ยังหนุ่มอยู่แหละ 2518 ก็มาเจอก็มาพัฒนาต่อแต่ว่าเขามาอยู่แค่อาทิตย์เดียวเขาก็กลับเราก็มาพัฒนาต่อมาทำเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
อืม ครับ อ๋อเราก็ต่อยอดจากเขาเลย
ครับ
เออเอ๊ะใยตาลมันมาจากส่วนไหนของตัวต้นตาลโตนดครับคุณลุงครับ
ใยตาลมันอยู่ในก้านตาลนะครับก้านตาลที่เป็นก้านใบอะครับ
ก็คือตัวใบมันที่เราเห็นเป็นพุ่มๆเนี่ยนะ
ไม่ใช่เป็นใบมันอยู่ในก้านตาลครับลักษณะมันเป็นไฟเบอร์อยู่ในก้านตัวที่ว่า
อยู่ในตัวก้าน
ระหว่างใบแล้วมันมีก้านแล้วมันมาติดกับลำต้นไงมันอยู่ตรงนั้นแหละโคนก้านใบ
อื ม ครับที่ใต้เขาเรียกตาลโตนดว่าโหนดเฉยๆนะคุณลุง
ใช่ใช่เพราะว่าที่ลุงศึกษามาคือคำว่าตะโนดเป็นเขมรเขาก็เรียกตะโนดอะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทางใต้เรา
แล้ว
ตาลตะโนดแต่ชาวใต้ก็ชอบสั้นๆก็ตะโนดตะโนด
เราเรียกสั้นๆ <laughs> ใช่เราเรียกโหนดแล้วพอมารวมกับคำว่าทิ้งมันก็เลยกลายเป็นสองคำที่กลายเป็นหนึ่งแบรนด์สำคัญสำคัญออกมาเลยแล้วทำไมต้องโหนดทิ้งอ่ะคุณลุง
คือจริงๆอย่างนี้ครับคำว่าโหนดแปลว่าต้นตาลทิ้งก็มาจากคาบสมุทรสทิงพระที่ประกอบด้วยอำเภอสทิงพระและโนดตะโขถึงที่นครคือเป็นต้นตาลพระตามลักษณะภูมิศาสตร์คือต้นตาลที่อยู่ในคาบสมุทรสทิงพระหนึ่ง
อ๋อ อ่า
สองให้เส้นใยตาลตัวเนี้ยไอ้ลักษณะที่เป็นไฟเบอร์
อ่า
ถ้าเราไม่เอามาทำอะไรเราก็ทิ้งอ่ะเป็นขยะเป็นไฟ
มันก็ทิ้งอ่า
ใช่แล้วที่สำคัญที่สุดส่วนที่สามคือคนที่ทำอาชีพตาลโตนดอ่ะ
<laughs> ครับ
ทำแล้วมันมีรายได้ไม่คุ้มทุนพอไม่คุ้มทุนก็ทิ้งวิถีชีวิตตรงนี้ไปทำงานก่อสร้างในเมืองไปทำงานโรงงานแล้วเรามีความคิดว่าเรามีวัตถุดิบอยู่เยอะแล้วเราจะดึงมาได้ไง
อ๋อ อืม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 เพราะฉะนั้นโหนดไม่ทิ้งละโหนดเอามาใช้ได้หลายอย่างทีเดียวเหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่ของเหลือทิ้งแล้วมันกลายเป็นของที่เพิ่มมูลค่าได้แต่ทีนี้พอมันจะขยับมาอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ฟังไปก็คือมันเป็นกระเป๋าโอ้โหต้องบอกเป็นงานคราฟต์งานที่
ครับ ครับ
อินดี้แบบมันสวยงามแบบอีกแบบหนึ่งแปลว่ามันต้องมีกระบวนการด้วยหรือเปล่าครับคุณลุงครับกว่าที่จะมาเรื่องของการออกแบบการดีไซน์การต่อยอดกันเนี่ยครับ
คือจริงๆงานหัตถกรรมเรารู้อยู่แล้วว่า 70% เป็นค่าแรงงานนะครับ
อ่าอ่า
เมื่อก่อนพอเราก็เริ่มทำกระเป๋ามาตั้งแต่ปี 2522 แล้วมาหยุดเมื่อปี
อืม
2527 คือตอนนั้นกระแสทางวัตถุดิบที่เป็น BCG มันไม่เด่นนะ
อ่าอ่าอ่าตอนนั้นยังไม่ได้ให้ความสนใจกันเลย
ใช่ไหม เราก็หยุดไปแล้วก็มาเริ่มใหม่ปี 2544 แฟนของลุงคุณป้ามาคนมาเริ่มออกมาทำใหม่คือเมื่อก่อนเคยทำอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนั้นมันเกิดวิกฤตโคไอ้ต้มยำกุ้งไง
อ่า อ่า
ใช่แล้วก็มาเริ่มทำใหม่พอทำใหม่มันมีออเดอร์เข้ามา
ครับ
แล้วกระเป๋าหนึ่งใบใช้เวลาทำ10 วันเนี้ยค่าแรงค่าวันละ300มันตกอยู่ 3,000
โอ้โห
มันทำไม่ได้
<laughs> ต้นทุนสูงมาก
มันพอออเดอร์เข้ามาสัก100 ใบ200 ใบมันก็รับออเดอร์ไม่ได้ไง
ใช่ใช่
แล้วลุงมาเปลี่ยนกระบวนการผลิตทั้งหมด
อืม
คืองานหัตถกรรมแต่วางลายการผลิตให้เป็นอุตสาหกรรม
อื
คือเราจะแยกแผนกทำเส้นใยแผนกทอแผนกประกอบแผนกออกแบบแยกไปหมด
ม ครับ อ่าอ่า
จนตอนนี้เราสามารถผลิตกระเป๋าแบบนั้นแหละ3 คน 3 วันได้100
อ่า
ใบ
อ
3 คนืคนละ300ก็900
ม
3 วันก็ 2,700 เราลดราคาที่ค่าแรงจากใบละ 3,000 มาเหลือ27 บาทไง
โอ้ โอ้นี่มันเรื่องของการบริหารจัดการเลยนะ
แล้วก็รับออเดอร์ได้เยอะด้วย
ครับ แปลว่ามันก็ต้องแบ่งหน้าที่แบ่งสัดส่วนว่าใครจะไปทำอะไรคนนี้ทำเส้นใยก็ทำคนนี้มาฐานมาสักมาอะไรต่ออะไรก็
ใช่ ใช่ใช่คือมันต้องแยกคนที่ทำเส้นใยก็ทอเส้นใยไม่เป็นคนที่ทอก็ ประกอบเย็บกระเป๋าไม่เป็นคือมันแยกแผนกพอแยกแผนกมันเกิดทักษะด้วยไงแต่ละ
<laughs> อ่าอ่าอ่าเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลย
แผนกคนที่ทำอย่างนั้นมันเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไง
อ่าแล้วก็ทำให้งานขึ้นรูปได้เร็วขึ้นด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ่า แล้วตัวออกแบบล่ะคุณลุงกระเป๋าแต่ละตัวเนี่ยแบบแตกต่างกันแล้วโอ้โหต้องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงด้วยนะมีทรงสารพัดทรงเลย
ครับ
กระบวนการออกแบบไอเดียนี่มันมายังไงครับ
คือการออกแบบเนี่ยเราออกแบบอยู่สองส่วน
อ่า
ส่วนหนึ่งคือออกแบบทดลองตลาด
อ่าฮะ
คำว่าออกแบบทดลองตลาดเนี่ยเราต้องมีข้อมูลเช่นว่าปี65เนี่ยเทรนกระเป๋ามันมายังไงสีมันยังไงกลุ่มลูกค้าตรงไหนชอบแบบไหนแฟชั่นเดินยังไง
ครับ อืม
ส่วนที่สองก็คือออกแบบตามออเดอร์
อืม make to order คือใครสั่งมามีแบบมาเราทำให้เขาได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อ๋อเอ๊ะแต่ว่าพวกนี้มันเป็นงานทำมือหมดเลยเป็นงานคราฟต์เพราะฉะนั้นมันจะถึงลวดลายหน้าตาจะใกล้ๆกันรูปทรงจะใกล้ๆกันแต่ว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวต่อชิ้นเหมือนกันนะคุณลุงนะ
ใช่ใช่มันเป็นงาน เนี่ยชิ้นเดียวในโลกอ่ะชิ้นเดียว
เออเออ
แล้วตอนนี้ไอ้หัตถกรรมใยตาลที่ทำกระเป๋าเรายังทำอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทยอ่ะครับ
โอ้
ที่อื่นยังไม่มีใครทำ
ไม่มีคู่แข่งด้วยนะ
ครับ20 ปีแล้วยังทำอยู่เจ้าเดียวนี่แหละ
ครับเขาไม่รู้หรือยังไงคุณลุง เขาไม่รู้เหรอว่าตาลโตนดเนี่ยมัน
อาจจะว่า แต่ว่ามันมีองค์ความรู้เฉพาะถิ่นเฉพาะ ชุมชนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าที่อื่นเขาก็รู้แต่เขาใยตาลมาทำเป็นไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ทำกระเป๋ามีที่เราที่เดียว
ครับ นั่นสินั่นสิเอ๊ะแล้วคนอื่นเขาก็มาดูงานมาเห็นเขาก็เห็นสินค้าเราเห็นเขาไม่แอบขอความรู้กันไปบ้างเหรอครับคุณลุงบัณฑิตครับ
มันมีแต่ว่าไอ้ขบวนการตั้งแต่ผลิตเส้นใยขบวนการ ที่เราวางลายการผลิตมาเนี่ยที่เป็นลายของการผลิตเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
มันยากต่อการเรียนแบบต่อการทำตามไง
อื
มันเป็นองค์ความรู้เฉพาะตัวด้วย
ม โอ้ใช่ใช่อย่างที่คุณลุงบัณฑิตบอกว่าโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยค่าแรงอย่างเดียวก็ถ้าขึ้นรูปเนี่ยไม่พอละเพราะว่าค่าแรงกินไม่หมดมันต้องแบ่งหน้าที่บริหารจัดการกันใหม่ด้วยมันถึงจะได้
ครับ
เออ เอาเข้าจริงๆก็คือไม่มีคู่แข่งเลยทีนี้กลายเป็นเจ้าเดียวเอ๊ะของเราขยับเป็นสินค้าโอท็อปได้ไหมครับคุณลุงครับ
ใช่เป็นโอท็อป5 ดาวครับ
ใช่ไหม โอท็อปห้าดาวนี่จริงๆ
เป็นโอท็อปพรีเมียมเป็นโอท็อปขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
โอท็อปขึ้นเครื่องแล้วผู้นำเอเปกนี่ถ้ามานี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ต้องเอากลับบ้านกันเลยทีเดียวเหมือนกันนะ ใช่ไหมคุณลุง
ครับ
ตัว
ใช่คือจุดที่สำคัญที่สุดคือไอ้ตัววัตถุดิบหลักของเราคือใยตาลเนี่ยเรามีในชุมชนแล้วเอาทั้งปีก็ไม่หมด
ครับ อืมอืมอืม
คือมันไม่หมดอ่ะ
ครับ
พอเราตัดแล้วมันงอกขึ้นใหม่
อืมอืม
ทุกเดือนเนี่ยมันไม่หมดแล้วมีใช้ได้ทั้งปีแล้ว เราใช้แรงงานในชุมชน 100% ที่ผลิตนี้เรา
อ่า อ่า
ไม่ทำจากข้างนอกเลยครับ
ครับกำลังผลิตของเราเยอะไหมที่เราแบ่งงานกันทำเนี่ยครับ
ก็ไม่เยอะก็ใช้คนผลิตประมาณ8 คนเอง
อู้8 คนเอง
ครับ
แล้วต่อวันเนี่ยคุณลุงครับเราทำตามแบบอย่างกระเป๋าเนี่ย ต่อวันเราได้สักกี่ใบในแต่ละแบบด้วยนะ
คืออย่างเนี้ยตอนนี้คือสูงสุดแม็กซิมัมที่ว่า 7-8 คนที่ทำเนี่ย
ครับ
เราสามารถติดกระเป๋าได้สูงสุดเดือนละ800 ถึง 1,000 ใบ
อุ้ยนี่มันอุตสาหกรรมแล้วนะ
ใช่ก็เราวางรายการผลิตให้เป็นแบบอุตสาหกรรมไงแต่เป็นงานหัตถกรรม
เออนั่นสิ เป็นงานหัตถกรรมที่เป็นงานชิ้นเดียวต่อ ในโลกเลยนะแล้วกลายเป็นผลิตได้เดือนละ800ถึงพันนี่มันโหนี่เป็นงานกึ่งอุตสาหกรรมชัดๆเลยนะ
ใช่ครับ ไอ้นี้เป็นตัวแม็กซิมัมตัวสูงสุดแต่ตอนนี้เราทำจริงๆประมาณ300ครับต่อเดือน
300ก็ถือว่าเยอะนะคุณลุง
300 บาท
เพราะถ้าดูจากกระบวนการขึ้นรูปการถักทอเป็นเส้นการขึ้นรูปเป็นทรงเป็นอะไรต่ออะไรนี่โอ้โหมันงานฝีมือหมดเลยอ่ะ มีคนมาขอความรู้เพื่อเรียนถ่ายทอดเยาวชนรุ่นใหม่ๆในพื้นที่สนใจไหมครับ
ก็มีนักศึกษามาเกือบทุกวันนะครับเราแต่ว่าเราก็อธิบายเขา ตั้งแต่ ให้เขาเป็นผู้ประกอบการ
อ่า
เรียนการเรียนไปแล้วมาต่อยอดให้ชุมชนได้อย่างไงมาสร้างอาชีพให้ มีจุดคุ้มทุนได้อย่างไงเนี่ยเราก็
ครับ
พยายามสอนให้นักศึกษาเขาได้เรียนรู้ตรงนี้ด้วย
เขาสนใจไหมคุณลุงเยาวชนรุ่นคนรุ่นใหม่
ก็บางคนก็สนใจมาก
อืมเพราะมัน
แต่ว่าลุงมีวิธีการที่ให้คนสนใจมากกว่านั้นไง
ครับ
ก็ให้เขา มาถ่ายรูปแล้วก็ขายออนไลน์โดยไม่ต้องซื้อไป
อ๋อ
คือมาถ่ายรูปไปถ่ายรูปที่ร้านแล้วออนไลน์ก็ขายได้เขาก็มีเปอร์เซ็นต์ขายไปเลย
อ่า อ่าอ่า ก็คือไปต่อยอดในเชิงธุรกิจแทน
นักศึกษาเราก็ไม่ต้องแต่ถ้าว่าเหมือนลูกค้าทั่วไปบางทีอาจเขาจะซื้อไปก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วไปทำออนไลน์แต่นี้นักศึกษาเราให้โอกาสเขาเลย
ครับ
ใบนี้ราคาส่ง1,200ราคาปลีก1,800เขาขาย1,800เขาก็ได้ส่วนต่าง
อื
600ไป
มก็คือไป
ตัวนี้เป็นตัวล่อให้เด็กรุ่นใหม่มันทำมาไง
เพิ่มส่วนต่างเอาเอง อ่าแต่ที่น่าห่วงคือไอ้องค์ความรู้ไงคุณลุงบัณฑิต
ครับ
มันจะต้องส่งต่อด้วยให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆเข้ามารับเพื่อให้มันอยู่กันได้อย่างยั่งยืนกับการใช้ใยตาลในการทำหัตถกรรมสินค้าเหล่านี้นะ
ครับคือตอนนี้
เออ
แฟนของลุงคุณป้าแกเป็นครูช่างของศูนย์ศิลปาชีพเมื่อปี
ครับ อ่าฮะ
54และตอนนี้เรามีทายาทเป็นลูกชายเป็นทายาทครูช่างของศูนย์ศิลปาชีพเมื่อปี 59แล้วเรามีรุ่นที่3ต่อไปอีกแล้วครับ
โอ้ โอ้เยี่ยม โอ้โหไม่ขาดช่วงแน่นอน
ครับ
<laughs> ได้ต่อยอดกันนะนี่เล่ากันมาถึงตรงนี้เนี่ยผมแอบเข้าไปดูในหน้าเพจนะคุณลุง ไปดูในเพจโหนดทิ้งรวมไปถึงไปดูในเพจของคุณลุงใน Facebook ของคุณลุงนะชื่อ Facebook คือบัณฑิตหนูเพชรเนี่ยนะครับ
ครับครับ
แอบเข้าไปดูมีโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยสินค้าสารพัดรูปทรงเลยเนี่ยนะ ถามคุณลุงครับ
ครับ
เราทำการตลาดยังไงครับ ตอนนี้เรามีเขาเรียกอะไรนะเป็นหน้าร้านของเราด้วยหรือว่าทำการตลาดที่มุ่งเป้ากับออนไลน์อย่างเดียว
คือเรื่องของการตลาดเราทำทั้งสองอย่างทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์ครับ
อ่า
ออฟไลน์เราก็มีหน้าร้านแต่หน้าร้านของเราตรงเนี้ยมันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าไงเพราะกลุ่มลูกค้าเราลักษณะเป็นคน
อืมอืมอืม
Gen X หรือ Gen Y
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะนั้นกลุ่มลูกค้าเราจะเป็นผู้หญิงสังคมเมืองผู้หญิงออกงานผู้หญิงชอบงานแฟชั่นพวกอะไรอย่างเนี้ย
อืม อืมอืม
นี่คือกลุ่มลูกค้าเราเพราะนั้นการทำตลาดเนี้ย ที่สำคัญที่สุดเราต้องไปออกบูธงานอีเวนต์เหตุผลที่ไปออกบูธไม่ใช่ว่าต้องการไปขายตรงนี้เท่าไหร่แต่ต้องการให้คนรู้จักใยตาลเพราะว่าอะไรใยตาลเรามีเจ้าเดียวไง
อืม ไปแสดงตัว อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะออกงานอีเวนต์ด้วยแล้วก็ขาย modern trade ขายส่งเช่นเขาเอาไปขายที่สนามบินหาดใหญ่ขาย modern trade เช่นขายคิงพาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วเราออกบูธสาธิตต่างประเทศด้วยทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งอาเซียน
โอ้ เรา go inter ด้วยนะไม่ใช่อยู่แต่ในประเทศแล้วนะใช่ไหมคุณลุงบัณฑิต
ครับ ครับ
เออ
แล้วระบบออนไลน์เราก็ มันก็ยากนะ
ครับ
ถามว่าออนไลน์ทำไม Node Thing ไม่ขายในแพลตฟอร์มของ Lazada และ Shopee
อ่าอ่านั่นสิ
ใช่มีคนถามว่าในเพจ
ครับ
Node Thing เราจริงๆที่เราทำเพจขึ้นมาเพื่อต้องการประชาสัมพันธ์
อ่าอ่า
เราไม่ได้ยิง ad ไม่ได้ boost เพจอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ออกตังค์ตรงนี้เพราะว่าเรา มันเป็นสินค้าชิ้นเดียวไง
ครับ
บางทีสินค้าที่อยู่ในเพจอ่ะตัวนี้มันหมดแล้วตัวใหม่มันออกมามันไม่เหมือนตัวเดิมเลยมันใกล้เคียง
คือหน้าตามันใกล้กันละแต่มันชิ้นเดียวอ่ะมันชิ้นนั้นแหละ
ใช่
<laughs> เพราะมันคืองานทำมือ
บางทีในแพลตฟอร์มเราก็ไปออกอีกแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มที่ขายหัตถกรรมมัน
ครับ
ทำอย่างเนี้ยเพราะว่าถ้าเราขายสุ่มสี่สุ่มห้าในแพลตฟอร์มมันทำให้แบรนด์เราด้อยค่าลงได้
ใช่คือถ้าดูแต่ละชิ้นจะเห็นเลยว่าหน้าตามันใกล้ๆกันแหละแต่ว่าลวดลายเอยฝีมือเนี่ยมันจะคนละชิ้นเลยคนละอย่างกันลายจะไม่เหมือนกันด้วยนะแล้วก็น่าทึ่งมากแต่ละตัวราคาตั้งต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ดีครับขั้นต่ำสุดเท่าไหร่ที่สามารถซื้อได้
ครับ คือ รา คาตั้งแต่ 1,000 ถึง 5,000 บาทครับ
อ่าก็ไม่ถือว่าสูงนะกับงานคุณภาพดีๆอย่างนี้นะคุณลุง
ครับ
เออแล้วก็รับทำ make to order ด้วยคือสั่งได้อยากได้แบบไหนนี่บอกกันได้ใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับ
เขามีแบบมาให้ดีไซน์มาให้เราสามารถตอบสนองตามโจทย์ที่เขาให้มาได้เลยนะ
ว่าเราทำขึ้นแบบเขาสนใจแบบไหนทำตัวขึ้นแบบพอทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบเสร็จเขาโอเคตกลงจากออเดอร์เราก็วาง ล็อตการผลิตเป็นล็อตได้เลยครับ
ใครสนใจนะครับผมเข้ามาดูในเพจแล้วถ้าคุณผู้ฟังสนใจคือ search โหนดทิ้งภาษาอังกฤษตัวติดกันเลยเนี่ยนะครับมันจะเข้าไปที่โหนดทิ้งในนี้ก็จะมีโอ้ยสารพัดแบบให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันหรือเข้าไปที่ Facebook ของคุณลุงบัณฑิตหนูเพชรเลยก็ได้นะครับ search บัณฑิตหนูเพชรนะแล้วก็เข้าไปสนทนาพูดคุยสอบถามกับคุณลุงบัณฑิตได้โดยตรงนะครับ คุณลุงครับ
ครับ ครับ
สามารถสนทนาพูดคุยได้นะขอความรู้ก็ได้นะคุณลุง
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็
ตรงนี้เราไม่ปิดบังอยู่แล้ว
go inter กันเยอะๆเลยนะขยายขอบข่ายไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับคุณลุงครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณลุงบัณฑิตหนูเพชรครับหนึ่งในสมาชิกกลุ่มหัตถกรรมใยตาลสถิงพระจังหวัดสงขลาครับนี่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ต้องบอกว่ามาจากพื้นถิ่นแล้วน่าทึ่งจริงๆโหนดไม่ทิ้งแล้วนะครับแล้วนอกจากไม่ทิ้งแล้วจะมีมูลค่าที่งดงามจริงๆและมีคุณค่าจริงๆครับคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะ search โหนดทิ้งครับภาษาอังกฤษนะครับก็ NOD E นะครับแล้วก็ THING โหนดทิ้งตรงตัวเลยครับหรือจะเข้าไปที่ Facebook ของคุณบัณฑิตหนูเพชรก็ได้สอบถามพูดคุยหรือสนใจสินค้าตัวไหนสอบถามกันได้โดยตรงเลยนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา